ทุโนภันเต มหาเทเรกมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังกมตุโนภันเต มหาเทเรกมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังกมตุโนภันเต
มามะพันเต เดี๋ยวพวกเรานั่งลงครับเดี๋ยว ช่วงโอกาสต่อไปกราบขอกราบหลวงพ่อได้ ปฏิสันถารหรือว่ามีอะไรที่จะ แนะนำเป็น สถานที่ข้อคิดข้อธรรมตามแต่หลวงพ่อจะเมตตาในช่วงต่อไปขอกราบนิมนต์ครับผม
นะครับก็ขอโอกาสท่านอาจารย์อิสระ ครับก็ เพื่อนสามัคคิกทุกรูปนะครับ ผมเองก็ แค่ได้ทราบข่าวว่ามีการ ทำบุญบุญใหญ่ทำบุญพิเศษ ทำบุญเพื่อพระพุทธศาสนา ผมเองก็เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาและเมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้น ก็อดใจไม่ได้นะครับก็ อดใจไม่ได้ก็เลย ร่วมด้วยช่วยกันในลักษณะนี้ ตามที่ ทำได้ แต่ว่ามีความรู้สึกว่า ใจอยาก ทำเหมือนท่านทุกรูป แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะ ทำได้ยังตัดไม่ได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่มีข้ออ้างหน้าที่การงานเยอะถึงเยอะอย่างไรก็ไม่มีข้ออ้าง ก็ยอมรับว่าท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย เป็นผู้มีจิตใจที่ เด็ดเดี่ยว เป็นผู้ที่มีจิตใจ งดงาม ตรงนี้ผมขออนุโมทนาชื่นชมทุกท่านนะครับทุกท่านเลย โดยเฉพาะท่านอาจารย์ท่านได้ทำภารกิจนี้ ท่านได้เสียสละท่านได้ ทำทุกสิ่งทุกอย่างถือว่านั้นเป็นสุดยอดของท่านอยู่แล้ว แต่ว่าเพื่อนสาธมิกทุกรูปตลอดถึงลูกสามเณร นะครับลูกสามเณรตัวนิดเดียว กับตัวนิดเดียวเขามีจิตใจเด็ดเดี่ยวมาก นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมเองปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ มีการ เดินธุดงค์ในลักษณะของถวายพระราชกุศลด้วย ตรงนี้ก็ทำให้ผมเองมีความเป็นห่วงเป็นใยเป็นการส่วนตัวในเมื่อได้ทราบข่าวนะครับ